ตอนเช้าครับ ตอนนี้เรากำลังจะไป ทำงาน ในเวลาตี 5ครับผม เรากำลังไป ขึ้นรถนะครับที่แคมป์งานอีกแคมป์หนึ่ง เนื่องจากว่าที่นี่นะครับอากาศร้อน นะครับ เราเลยต้องปรับตัว ปรับเวลาขึ้นมาจากปกติเราเข้างานตี 5:30นะครับ เราต้องเข้างานตี 5ตรง อากาศช่วงเช้าของที่เราอยู่นะครับที่ประเทศอิสราเอล อัมกอร์ นะครับ ก็ นี่นะครับเขาก็ตื่นกันมาละ คนไทยต้องตื่นมาทำงานเตรียมตัวเพื่อไปทำงานเพราะว่า ร้อนๆเราก็ทำงานไม่ไหวนะครับ เราก็ต้องจัดเวลาใหม่ปรับเวลาน้อยปีหนึ่งประมาณ3 ครั้งนะครับ จุดที่เราไปนี่ห่างเราประมาณ 400 เมตรนะครับ ก็อยู่ด้านบน นะครับเราจะเข้าไป ชีวิตคนทำงานนะครับ ตื่นเช้า นอนดึก เราตื่นเช้านอนเช้าครับ เพราะว่า เรา ไม่รู้ทำอะไรที่นี่หลังจากทำงานเสร็จ <laughs> นอนเล่นนอนดูโทรศัพท์นอนโทรหาลูกหาเมียนะครับ เล่นโทรศัพท์โทรหาลูกหาเมีย อยู่ไกลครับต้องให้เวลาทางครอบครัวด้วย นี่ครับเป็นการเตรียมตัวของเรานะเราตื่นตี 5เพื่อจะไปทำงานนะครับ เรารถนายจ้างจะมารับพวกเรา ในวิธีเรียกกิจวัตรประจำวัน ของการมาทำงานที่นี่นะครับ หนักบ่ เบิงครับพี่น้องเบิงเบิงพี่น้องไทย <laughs> อันนี้ให้รู้ให้เพื่อนๆได้เห็นกิจวัตรประจำวันของการทำงานอิสราเอลนะครับ
โอ้ เออ ไม่ จักสิกินตอนใดบุจักคิดเมนูก่อนสิเฮ็ดหยัง
ตี 5 ตี 5
ครับ ไผถาม
นี่พี่ตู่นะครับ พี่ตู่ก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ สิ้นปีนี้
ปี 67
โอ้67ปี67นี่มาสิ้นปีนี้
ว่า เอา โละเลยเอาแต่หมากใหญ่คือเก่า
18กับ15กับ21
ชีวิตแรงงานต่างแดน หนักเอาเบาสู้ หนักสู้เบาเอา ปฏิเสธไม่ได้ครับ มาแล้วต้องทำ มาแล้วก็ต้องสู้ แบกความหวังของหลายคนมานะครับ ชีวิตก็ต้องสู้ต่อไป หนองคายนะครับหนองคายส่งเข้าประกวดนะครับ เอกกี้
รอขนมก่อน
<laughs> 3 ปีแล้วนะครับ3 ปีแล้ว อุดร อุดรนั่น
นั่นหนองคาย
โอ้นั่นนนคายโอ้หลงบ้านแล้วเดี๋ยวเมียเห็นคลิปนี้
ไป
<laughs> เจ้าเปลี่ยนบ้านแล้วบอ
บอกพ่อใหญ่ถ้าเบิ่งเด้อ
โด <laughs>
ตายลูกแต่ผู้อื่นนี่เฮ็ดงาน
เออน่ะน่ะน่ะฟังคนมาอิสราเอลนะครับอย่าให้ลูกมาลำบากเหมือนพ่อเด้อ พ่ออย่ามาลูกอย่ามาลำบากเหมือนพ่อเด้อ ให้พ่อมาคนเดียวพอแล้ว โอเคครับเราทำงานนะครับผม เจ้าจะคิดถึงคลิปนี้ เมื่อเจ้ากลับบ้าน
อย่างนี้
<laughs> นะให้พ่อแม่พ่อเด้อ ว่าเฮ็ดหยัง
มาได้ดิ
อ๋อคนหนีไปนั่งหมดแล้ว
รอ
หลับหลับ หลับอยู่
ว่าจะไปซื้อเสื้อแขนยาวทำงานโรงงานซื้อเสื้อ2-3 ตัว
ต้องซื้อละ เดี๋ยวหน้าหนาวมันหายาก ต้องหน้าหนาวฝนเนาะ อะไรก็มีหมอกมีฝนมีมั่ง มันจะเปียกตลอดนั่นแหละ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ทุกคนมีเป้าหมายต่างกัน คือ เป้าหมายเดียวกันนั่นคืออยากจะให้ทุกครอบครัวมีความสุขมีชีวิตคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ เราที่ยอมมาลำบาก ถึงมายอมมาลำบากเพื่อที่จะ ให้ครอบครัวและความเป็นอยู่ของเราในอนาคตลูกหลานนะครับ ดีขึ้น ลูกหลานเนี่ยไม่ต้องมาลำบากแบบนี้แล้วนะครับ ลูกหลานอาจจะไม่ได้มาลำบาก แต่จะต่อยอด ธุรกิจชีวิตของเราต่อไป แต่ละคนก็ มาด้วยใจพร้อมสู้ สู้เพื่อคนที่อยู่ข้างหลังของเราก็คือ ครอบครัวนะครับ
เราก็นั่งสูบยาสูบยาแล้ว เราก็
ถ่ายทำชีวิตแรงงานทาสเหรอครับ เนี่ยแรงงานทาส
อันนี้แนะนำเลยนะครับ
ดูไว้
<laughs> ก่อนกว่าจะได้เป็นแรงงานทาสต้องทำไงบ้าง
โอ้ยต้องสอบต้องเสียเงินมาเป็นนะครับจ้างตัวเองมาทรมานนะครับเด็กมาก
เออ อันนี้คือก็จะเป็นแรงงานทาสนี่ไม่ใช่ได้เป็นง่ายๆนะ
จ้างตัวเองมาทรมานเลย
<laughs> จ้างตัวเองมาทรมาน เบิ่งเอาได้พี่น้องแรงงานชีวิตต่างแดน นี่ครับก็จะพาเพื่อนมาชมการทำงานที่อิสราเอล นะครับ ก็มีทั้งยากแล้วก็งานหนักงานเบาปะปนกันไป มาตั้งใจทำงานก็ต้องตั้งใจนะครับ อดทนสู้ อย่าไปกลัวความเหนื่อยความยากความลำบาก กลัวแล้วไม่มานะครับ <laughs> มาไม่เจองานยากงานลำบากอะไรเราก็ต้องสู้นะครับผม ชีวิตแห่งการทำงาน ชีวิตแห่งการ ใช้แรงงาน
ไอ้เอกกี้
มาเพื่อความฝันของผู้คน นะครับที่นี่ประเทศอิสราเอลครับผม
ท่านนั่นไปสองคนคือเขานั่นบอกเขานะ มาขึ้นท่านที่
เออ
ไปเอกก็บักดาไป
บอกแล้วเขาเจ้าอันนั้นอยู่เขาเจ้ากำลังคุ้มผ้าใบให้อยู่
ที่นี่อิสราเอล
โอ้ย
อย่ารู้ว่างานที่นี่เป็นยังไงลองมาเบิ่งเด้อ
สบาย สบาย
ยืนยันได้นะครับผม สบายหลาย <laughs> สบายหลายๆเด้อ
มีลูกมีหลานก็บอกกันมาเด้อ
<laughs> รุ่นเราเสร็จแล้วรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนมาอีกนะ
มาง่ายไม่ต้องเรียนภาษา
ทีนี้ก็
ขอแต่มีตังค์
<laughs> ชีวิตแรงงาน อย่ามา ลองดูก็ตามมาครับผม
มีตังค์แสนก็มาได้แล้วครับ
ที่นี่สวนมะม่วงนะครับ ที่นี่เป็นสวนมะม่วงประเทศอิสราเอล เราอยู่ในภาคเหนือ นะครับอามากอนะครับอยู่ในภาคเหนือ ครับอยู่ติด ทะเลสาบใกล้ๆทะเลสาบกาลิลีนะครับผม ทะเลสาบน้ำจืดนะครับที่เป็นน้ำจืดอย่างเดียว ชีวิต ที่อยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆก็ต้อง มา สัมผัสเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับผม ในชีวิตของเรา เป็นของเราแล้วก็ใช้มันซะ เวลาผ่านเร็วนะครับ ทำงานปั๊บปั๊บก็หมดเวลาที่เราสัญญาที่เรามาที่นี่แล้ว นะครับ อยากจะเปลี่ยนแปลง ชีวิตให้ดีขึ้น ก็ต้อง มาศึกษาที่นี่ครับ <laughs> มีที่ไปเยอะแยะไม่ไปอย่าไปที่นี่ก็มาได้ครับ งานต่างประเทศก็เป็นงานหนึ่งที่ มีความท้าทายนะครับ ก็อาจจะงานนะครับเหมือนบ้านเรานะแต่มันก็ท้าทายในเรื่องของ สภาพอากาศ สภาพจิตใจ แล้วก็มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราก็ต้องเรียนรู้ไป เก็บเกี่ยวกลับไปไปใช้กับชีวิตของเราในงานของเรานะครับ นี่คือเทคนิคนะครับ เทคนิคของการ ปลูกมะม่วง เราก็จะใช้พันธุ์อื่นมาสลับนะ เนี่ยอันนี้ที่เป็นอันนี้เป็นเชอร์รี่ ส่วนนี้เป็นมายา นะครับ ส่วนนี้เป็นมายาลูกมันจะต่างกัน เขาก็จะเอามาผสมเกสรให้มันได้ ในเรื่องของ สี ทำให้มัน ดกตลอดปีนะครับ ที่สองก็จะได้พันธุ์ใหม่ด้วย พันธุ์ใหม่เรื่องสีเรื่อง สีสันก็จะมีความ สวยงาม นะครับ มีความ จะเป็นสายพันธุ์ใหม่นะ เข้ามาเป็นการผสมสักข้ามสายพันธุ์ในตัว นะครับ นี่แหละครับ เทคนิคของเขา นะครับทำให้มีมะม่วงตลอดปีแล้วก็สีไม่ตก <laughs> ดกตลอด ตอนนี้นะครับเรากำลังจะกลับไปแพ็คมะม่วงนะครับ เนื่องจากว่ามะม่วงเราเก็บเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปแพ็คว่ามีเยอะมาก เพื่อนๆชมบรรยากาศไปก่อนนะครับ เฟซที่แล้วนะของผมข้ามไม่ได้นะครับเลยผมสร้างเฟซใหม่ เพื่อนๆเฟซใน เฟซใหม่นี้ก็จะ ไม่ค่อยได้เห็นการทำงานแล้วก็ อัปเดตงานผม นี่เป็นเฟซใหม่นะครับ เพื่อนๆใหม่ๆก็มีเพื่อนต่างชาติเยอะนะครับ จะได้ มาดูศึกษา เปิดหูเปิดตานะครับว่า เราแรงงานไทยคนไทยนะครับ ไปทำอะไร ที่อิสราเอลบ้างนะครับ นี่แหละครับวิถีชีวิตการทำงาน นี่เราเป็นงานสวนมะม่วงนะครับเราก็ต้องเก็บมะม่วงลิ้นจี่นะฮะ มาดูบรรยากาศสวนมะม่วงนะครับ ประเทศเขานะครับดูครับ ที่เขียวๆนั่นคือมะม่วงนะครับ เป็นล็อกเป็นล็อกไปก็มีเป็น เจ้าของแตกต่างกันไป นี่มะม่วงอย่างเดียว อันนี้สวนของผมเองนะครับ สวนของผมที่ผมรับผิดชอบดูแลไม่ใช่ของผม สวนนายจ้างเลยผม ดูแลนะครับ ยาวนี่เลย นี่ก็เหมือนกัน เป็นสวนที่ต้องรับผิดชอบดูแลนะครับ ช่วงนี้ก็ต่อยอดใหม่นะครับ มันก็เลยยังไม่มี ลูกเยอะ ชีวิตแรงงานนะครับและชีวิตแรงงาน อยู่บ้านก็สบายนะครับแต่ไม่ค่อยมีอนาคตเพราะว่า เงินทองหา ยาก รายจ่ายมากกว่ารายรับ เราก็เลยต้องมาหารายรับที่มากกว่ารายจ่าย นะครับ ก็สัญญาจ้างอยู่5 ปีนะครับผม5 ปีเราก็ต้อง เสร็จงานนี้เราก็ต้อง กลับบ้านแล้วครับ ต้องเอาเงิน ไปทำบางสิ่งบางอย่างให้มัน งอกงามงอกงามขึ้นหรือ งอกเงย อะไรประมาณนั้นแหละให้มันเพิ่มมูลค่า เงินของชีวิตของเรา อันนี้นะครับสวนลิ้นจี่นะครับนี่เป็นลิ้นจี่ประเทศเขาก็จะคุมตาข่ายหมดเลย ครับลิ้นจี่ที่นี่ราคาแพงมาก